สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้เนาะเป็นวันที่ต้องเรียกว่า มียังมีความกังวลเรื่องของโอไมครอนอยู่นะครับ ก็ถ้าจบไปได้นะครับ ชีวิตก็จะสดใสนะครับ ก็ เริ่มต้นฮะเราก็มาเปิดให้ดูว่า เอ่อตั้งแต่หลัง โควิดระบาดเนี่ยตลาดเขา take action ยังไงเนาะนะครับ ก็กลายเป็นว่าหุ้น หุ้นไซส์เล็กไซส์กลางเนี่ยนะครับก็คือค่อนข้าง outperform ตลาดมากนะฮะ outperform ตลาดมาก แล้วก็โดนเทไปหน่อยแต่ว่า หลังจากโดนเทเนี่ยหุ้นเล็กก็ยังต้องเรียกว่าแทบจะทำ all time high ได้เลยนะฮะสำหรับ เอ็ม เอ ไอ แล้วก็ เอส เอส นะฮะ แต่ว่า หุ้นใหญ่ฮะหุ้นใหญ่ อย่างตัว เซ็ต ห้าสิบ กับ เซ็ต ร้อย ก็คือสีเขียวกับ สีชมพูนะฮะมันเคลื่อนไหวแต่ว่ามันอ่อนกว่าเซ็ตอืม แปลว่าอะไรนะฮะแปลว่า ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยนะครับเงินยัง เงินยังไม่ไม่ค่อยได้ไหลเข้าหุ้นใหญ่กันสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะ เข้าพวกหุ้นตัวเล็กตัวน้อยนะครับซะมากกว่า ถ้าใครเป็นแฟนคลับหุ้นใหญ่ๆเนาะนะครับก็น่าจะ เอ่ออาจจะไม่ คือได้เงินแหละนะครับแต่อาจจะน้อย น้อยกว่าเพื่อนเท่านั้นเองนะฮะ โอเค ทีนี้ อ่านี่ทีนี้มาดูเซตนะฮะเราก็จะเห็นว่า ก็มีโอไมครอนโอไมครอนมาวันไหนนะครับก็คือมาประมาณช่วงนี้แหละนะฮะนี่ อ่าพอเริ่มมาปุ๊บก็เขาเรียกอะไรนะอีกาสามตัว <laughs> หลังจากนั้นก็ค่อยๆพอพอมาอยู่แถวเส้นสองร้อยวันนะครับ เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ย ก็เริ่มเด้งนะครับตอนนี้ก็พยายามเลี้ยงนะนะครับให้ยืนอยู่แถวเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบวันนะครับก็ก็หวังว่าจะยืนได้นะครับถ้ายืนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ เอ่อที่ดีนะครับที่ดี เพราะนั้น ก่อนที่เราจะมากังวลกันนะครับเราก็มาดูแหละว่า โอไมครอนเนี่ยน่ากลัวแค่ไหนนะฮะคือวันนี้โอไมครอนบ้านเรายังไม่ประกาศแต่เอ้ยยังไม่ยังไม่ระบาดแต่ว่าอีกสักไม่เกินสองอาทิตย์นะครับไม่เกินสองอาทิตย์เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มานะครับก็ไม่ต้องตกใจกัน <laughs> โอเค อ่ะเราก็มาดู โควิด stat นะฮะ เรามาดูที่การระบาดของเพื่อนบ้านเราก่อนนะครับคนที่ มาก่อนเพื่อนเลยนะครับผู้มาก่อนการก็คือ จากแหล่งกำเนิดเลยนะนะครับก็คือแอฟริกาใต้นะครับ นี่ แอฟริกาใต้ ก็ต้องเรียกว่า ระบาดเร็วมากนะครับตอนนี้คนติดเนี่ยก็คือ ทำ new high นะครับวันวันหนึ่งก็คือต้องเรียกว่า แบบสูงกว่าสูงกว่าตอนเดลต้าระบาดแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าไปดู ค่าเฉลี่ยนะฮะ คือพอมัน พอพอมันระบาดไวนะฮะก็อาจจะเริ่มเริ่ม drop เร็วเหมือนกันนะฮะนี่อันนี้ที่แอฟริกาใต้นะ ขึ้นมานะครับทำไป peak สุดที่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น คนนะครับแล้วก็เริ่ม drop ลงมาแล้วนะฮะสาธุก็หวังว่า คือคงแบบรีบไปรีบมานะฮะ มีอันที่น่าสนใจอีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็คือตัวเลขการ เปอร์เซ็นต์การพบเชื้อ ทุกครั้งที่ทำจุดสูงสุดเนี่ยนะครับการพบเชื้อเนี่ยก็จะประมาณแบบ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะคือถ้าเกิดสมมุติว่า ตรวจไป โยนหยิบมาสามคนเจอหนึ่งเนี่ย แปลว่าการระบาดเนี่ยน่าจะถึงจุดพีคที่สุดแล้วนะเพราะว่า จิ้มไปทางไหนก็เจอนึกออกปะ <laughs> นะครับ ทีนี้มาดูนะครับในช่วง โอไมครอนนะฮะ อันเนี้ย เปอร์เซ็นต์การตรวจเจอคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือขององค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่า จุดที่เหมาะสมก็คือการตรวจเชื้อเพียงพอเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ผลบวกจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เนี่ยต่ำกว่า ห้า อีกก็ถือว่า เอ่อเขา ตรวจเชื้อแบบค่อนข้างครอบคลุมนะฮะ แต่ว่ามาดูจังหวะที่โอไมครอนเริ่มระบาดนะ จุดสูงสุดของเขาเนี่ย คือทำอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ นะครับก็มากกว่า สามสิบสาม อีกแปลว่าอะไรฮะ แปลว่า เดินไปแอฟริกาใต้นะ สามคน มันจะต้องมีหนึ่งคนนะครับที่เป็นโอไมครอนนะฮะโอ้โหถือว่า ระบาดเร็วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิด ระบาดเร็วจบเร็วแบบนี้นะนะครับ สาธุ <laughs> ก็ก็ก็หวังว่าชีวิตก็น่าจะดีขึ้นนะฮะ อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เอ่ออันนี้ก็คือต้องเรียกว่า มีวัคซีนนะคนที่รับวัคซีนครบสองเข็มประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังถือว่าพอพอกันได้นะพอกันได้ อีกอันนึงที่ต้องดูก็คือสหก็คือที่อังกฤษนะฮะ โอ้โหดูเขาพุ่งเนี่ยป๊าด ไม่ต้องดูทุกช่วงเวลานะฮะคือตอนนี้จำนวนคนติดก็คือ ถ้าเป็นสายกราฟดูนะอันนี้ขึ้น wave หนึ่งนะครับลงมาพัก wave สองเบรกเข้า wave สามป๊าดนะฮะ <laughs> อันนี้จะเป็น smart money อันนี้คือจบแล้ว นะฮะ คือ จริงๆการระบาดนี่ตรงนี้เป็นเดลต้านะตรงนี้เป็น โอไมครอนนะฮะ ก็ดูว่า การตรวจนะครับ ตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง ที่เปิดของอังกฤษให้ดูเนี่ยนะครับ เพราะว่า วัคซีนที่ฉีดคล้ายๆกันนะฮะ วัคซีนที่ฉีดคล้ายๆกัน ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ตรวจเจอก็คือประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยังแสดงว่าที่อังกฤษเนี่ยเร่งตรวจแบบ กระหน่ำมากนะฮะ วันหนึ่งล้านเคสนะครับ วันหนึ่งล้านเคส เพราะนั้นแปลว่า ตัวเลข ตัวเลขของที่อังกฤษที่เขา แสดงมาเนี่ยในดูเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แสดงว่า ตัวเลข ตัวเลขที่เห็นเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นของจริงนะ น่าจะเป็นของจริง แล้วก็ มีการตรวจเชื้อนะครับ มีการตรวจเชื้อที่ ที่เพียงพอนะครับ โอเค แต่ที่เราอยากดูจริงๆนะนะครับ ก็คือ ผู้เสียชีวิตฮะนะครับ ผู้เสียชีวิตยังไม่ทำ นิวไฮ นะฮะ ยังไม่ทำ นิวไฮ ก็ สู้เมื่อสมัยรอบก่อนไม่ได้นะฮะ วันหนึ่งนี่เป็นพันนะฮะ วันนี้ก็ประมาณหลักร้อย ก็หวังว่านะครับ หวังว่า อาจจะไปดูอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็รู้แล้วนะครับว่า ไอตัวโรคตัวนี้นะครับ การระบาดเขา เขาเป็นยังไงนะครับ โอเค ถ้าเกิดระบาดแล้วอาการรุนแรงไม่ขึ้นแบบโอ้โหขนาดนี้นะ ผมว่า ก็ถือว่าเป็นเชื้อโรคที่ อาจจะไม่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 น่ากลัวมากนะครับ แล้วก็ เราประเทศเราที่รับวัคซีนมาแล้ว เจ็ดแสน เอ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็ครบ ครบร้อย หนึ่งร้อยล้านโดสแล้วนะฮะ ก็น่าจะ ขอนะ ขอให้ผ่อนหนักเป็นเบานะครับ คนไหนที่ เอ่อ โอกาสนะครับ เป็น อาการหนักก็ไม่แสดงอาการนะฮะ ใช้เครื่องช่วยหายใจ ที่แบบมีโอกาสใช้เครื่องก็ขอให้ เป็นแค่ไม่มีอาการเช่นเดียวกันนะฮะ โอเค ก็ คือ คือเราคง เราคงให้เรื่องของการ การ การป่วยไม่ได้นะฮะ การป่วยไม่ได้ แต่ว่า ขอให้ป่วยแล้ว ผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ไม่มีอาการนะฮะ ไม่มีอาการสาธุนะฮะ <laughs> อ่ะ เอาจริง ผมก็หวังอย่างนั้นจริงๆแหละนะครับ ทีนี้ ถ้า เอ่อ ไม่มีอาการจริงๆนะฮะ อ่ะ เพราะนั้นแปลว่า ตัวกลุ่มนะครับ พวก commerce นะฮะ commerce ก็น่าจะ เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ ที่ได้ประโยชน์สำหรับ เอ่อ อันนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดไปดูกราฟเนี่ย กราฟ day ก็คือ เตรียมหลุดบอกเลยนะครับ ก็คือกราฟ กราฟไม่สวยนะครับ กราฟ week เป็นยังไงนะครับ กราฟ week ก็คือ ต้องเรียกว่าไปชนเส้น สองร้อย week นะครับ แล้วก็เอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็อาจจะหลุดนะครับ หลุดเส้น ห้าสิบ สัปดาห์มาด้วยก็ได้ นะครับ อ่าแต่ว่า ทำทรงกราฟมาสวยเลยนะครับ ยก high ยก low ยก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็สาธุนะครับ สาธุหวังว่า กลุ่มนี้นะครับจะ รอดได้นะฮะ ทีนี้ มันก็จะมีหุ้นที่ ที่ ที่น่าสนใจนะฮะ โอเค ก็อย่างกูตัว ซี พี โอ นะฮะ ก็มีตัวเลขนะครับ อันนี้จะเป็น same store sales growth นะฮะ same store sales growth ก็คือ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หกสาม หกสี่ ก็คงไม่ดีแหละนะครับ แต่ว่าปีหน้าอ่า ฐานต่ำ <laughs> ฐานต่ำก็มีโอกาส ขึ้นมาได้นะครับ โอเค แล้วก็ ที่น่าสนใจนะนะครับ อันนี้ของ ซี พี โอ นะ ก็คือ พอไตรมาสสองปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ที่เริ่มเปิดเมืองปุ๊บ Same Store Sales Growth ก็เริ่มกลับมานะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า เขามีความสามารถในการขยายยอดขายเนี่ยได้อย่าง ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากนะฮะ โอเค แล้วก็ พูดถึง การ growth ของกำไรนะฮะ earning ของกำไรก็คือ ปีหน้านะฮะ ก็เด้งแรงก็คือ สี่สิบแปด เปอร์ ปีต่อไปก็ เด้งไปอีกนะฮะ สามสิบสอง แล้วก็เรื่องของการลดหนี้นะฮะ อันนี้ ก็คือเขาไปกู้เงินมาซื้อแมคโครนะครับ ปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสิ้นปีนะครับ ก็จะ ขายหุ้นนะฮะ ขายหุ้นแมคโครออกมาบางส่วนนะครับ แล้วก็ น่าจะ มันก็จะเกิดกำไรเนาะนะครับ เกิดกำไรส่วนหนึ่ง แล้วก็ จะมีส่วนที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่า เอาเงินสดมาลดเงินต้นได้นะฮะ ชีวิตก็จะยอดเยี่ยมนะฮะสำหรับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้วยการที่ ซี พี โอ เนี่ยถือ ถือ ถือโลตัสมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มี เอ่ออะไรนะ ถือสัดส่วนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปีหน้านะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของการเปิดเมือง ก็จะเป็น ปัจจัยเร่งนะครับ ปัจจัยเร่งตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมนะครับ หุ้นอีกตัวนะครับ ที่น่า น่า น่าวิเคราะห์นะครับ ก็คือ ตัว global นะฮะ นี่ ฟืบ ถ้าเป็นราย week นะราย week ก็ หลุดเส้น ห้าสิบ สัปดาห์มานะครับ แล้วก็กำลัง กำลังไปชนต้านนะฮะ ต้าน ห้าสิบ นั่นแหละ ที่ ที่มันถูกเบรกลงมาเนาะนะฮะ ก็ต้องเรียกว่า เอ่อ global เนี่ยเป็นหุ้นที่สามารถเติบโตได้อย่างสวน สวนกระแสมากเลยนะครับ สวนกระแสมากเลยก็คือ มาจากการขยายสาขานะครับ แล้วก็มีการล็อกดาวน์เนี่ย เอ่อ ประชาชนก็ยังซ่อมบ้านทำนู่นทำนี่กันอยู่นะฮะ ก็ ก็เลยทำให้หุ้นตัวนี้นะครับกำไรยัง ยัง ยัง ยังมีการเติบโตได้นะ ก็ถือว่าเป็น เป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับหุ้น global นะครับ ถ้าเกิดเขา ยัง growth ได้ต่อไปต่างประเทศได้นะครับ ชีวิตก็สดใสนะครับ เห็นไหมครับว่า พี อี ลดลงเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับกำไรที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เย่ เยี่ยมจริงๆนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัว Home Pro นะครับ อันนี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ จากการเปิดเมือง นะครับ คือโอไมครอนเพิ่งเริ่มระบาดเนี่ย เรา ต้องเรียกว่า ทำการบ้านรอเลยนะฮะ แต่รู้สึกว่า กำไรอ่ะยังยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ เลยทำให้เปอร์เซ็นต์การขึ้นของหุ้นเขาเนี่ย อาจจะสู้ global กับสู้ดูโฮมไม่ได้นะนะครับ นี่ นะครับ ก็จะสู้ดูโฮมไม่ได้ <laughs> ดูโฮมก็โตจริงนะ ตอนแรกไม่นึกว่าจะ เพิ่มกรอไอ้เพิ่มเพิ่มเพิ่ม margin ได้ไวขนาดนี้นะ ก็พอ ไอ พี โอ มาขยายสาขาด้วยปรับ margin ใหม่ด้วยนะฮะ หุ้นก็เลยวิ่งนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือกราฟก็คือแบบ ถ้าเทียบทรงนะครับ กราฟ week ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ สำหรับ ตัวดูโฮมนะนะครับ โอเค แล้วก็ อีกอันนึงนะครับที่ ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัว ซี อาร์ ซี หุ้นตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ได้รับผลกระทบเยอะมากนะฮะ เพราะว่า จากที่เคยกำไรหลักหมื่นนะฮะ กลายเป็น ไม่เหลือเลยนะฮะ แล้วก็ วันนี้ เซ็นทรัลรีเทล ผมว่า หุ้นตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ ต้องวัดจริงๆว่าหลังจากเปิดเมืองมาเนี่ย มันจะ หุ้นมันจะกำไรอ่ะ มันจะกลับมาได้หรือเปล่านะฮะ เชื่อไหมครับ ตอนนี้ ซี อาร์ ซี ต้องมาไลฟ์ขายของเนี่ย แข่งกับพิมรี่พาย <laughs> โอ้ย ตายตายตายนะฮะ คือกลายเป็นว่าล็อกดาวน์เนี่ยทำให้พฤติกรรมของ ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปนะนะครับ เอ่อ เด็กๆที่ผมรู้จักเนี่ยนะฮะ แบบ ไป ต้องเรียกว่า กินข้าวอ่ะ เขาเขาดูอะไรกันไหมฮะ ดู ดูไลฟ์สดฮะ ดูไลฟ์สดขายของ นะครับ ก็เลยไปถามว่าโห เฮ้ยดูไลฟ์ขายของมันสนุกไงวะเนี่ย เขาบอกเขาบอกว่ามันมันได้อารมณ์เหมือนเหมือนคุณไปเที่ยวห้างเลยนะนะครับคือกลายเป็นว่า experience เนี่ยประสบการณ์มัน มันคล้ายๆกัน เพราะนั้นไอ้ตรงนี้คือกลายเป็นสิ่งที่ ซี อาร์ ซี อ่ะ จะต้องแข่งด้วยนะฮะ ซี อาร์ ซี จะต้องแข่งด้วยก็ เป็น อะไรที่ ที่ต้องต้องต้องระมัดระวังนะว่า พฤติกรรมลูกค้าหลังจากที่แบบ ไม่ได้ไปช็อปช้อปปิ้งแบบ physical มานานนะฮะ ดูไลฟ์สดเอ๊ะพฤติกรรมเขาเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะ โอเคก็ต้อง รอดูกันต่อไปนะฮะ แต่ค้าปลีกที่ มันยัง growth ไม่หยุดเลยนะครับ ก็คือ คอมเซเว่นฮะ เป็นค้าปลีกพวกอุปกรณ์ไอทีเนาะ นี่ฮะ new high ไม่หยุดดูกำไรดินะครับกำไรก็ยัง โตได้ต่อเนื่องนะครับ จากการเพิ่มจุดขายด้วยนะฮะ จากการขายออนไลน์คือทำมันทุกสิ่งอย่างอะนะครับ ก็เลยทำให้เขา growth ได้แบบ อลังการนะฮะ ถ้าเกิดใครมีหุ้นก็ ก็ดีใจด้วยเนาะนะครับ โอเคก็ วันนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะฮะ มาให้ดูว่า เอ่อ เดี๋ยวรอโอไมครอนจบก่อนนะฮะ รอโอไมครอนจบแล้วเกิด ถ้าเกิดกลุ่มนี้นะ คือยังไงก็ต้องโดนทุบก่อนแหละนะฮะ ก็ลอง เอาไปทำการบ้านดูนะครับ ตัดตัดสินใจ เพราะว่ายังไงโอไมครอนก็ต้องจบนะฮะ ไอ้พวกระบาดไวเนี่ยมันจะ มันมันมันจะจบไวฮะนะฮะ โอเค ประมาณสักเดือนหนึ่งก็จบละนะฮะ ก็ รีบทำการบ้านก่อนลงมาก็ เออจะได้เลือกตัวที่ชอบได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ